เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาดูของรางวัลกิจกรรมรอบที่สามของกิจกรรมแจก Fischl เดี๋ยวผมจะพามาดูร้านค้ากิจกรรม ร้านค้าแรกจบไปแล้วแลกหมดครับ ต่อไปร้านค้าตรงนี้จะมาดูจะพามาดูว่าคุ้มไหม คุ้มที่คุณจะแลกไหมนะ ก่อนอื่นให้ดูก่อนว่าผมแลกไปแล้วมงกุฎแห่งความรู้นะครับ ใครถามว่ามงกุฎแห่งความรู้คืออะไรก็คือเอาไว้อัพพรสวรรค์ระดับ อ่า ระดับสิบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสิบเป็นต้นไปหรือเปล่า หรือว่าสิบอย่างเดียว เพราะว่าผม อ่า อันนี้เป็นข้อมูลที่เพื่อนๆเขาบอกกันมาอีกทีหนึ่ง อ่า ก็มาดูในการเล่นกิจกรรมเนี่ย คุณจะทราบอยู่แล้วว่า คุณต้องเสียนะครับ คุณต้องเสีย สี่สิบ Original Resin ในการเล่น หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ อ่า คุณจะได้รับนะครับ Fading Star Essence เนี่ย ห้าสิบ ที่โลก หก นะ ผมไม่แน่ใจว่าโลก เจ็ด เขารับทันเท่าไหร่ แต่โลก ห้า เนี่ยจะเป็น สี่สิบสี่ ผมจะคุยแค่โลก หก โลก ห้า แล้วกัน อ่ะ เอ่อ แล้วสมมุติว่าผมคุยแค่โลกผมแล้วกันนะ อ่ะ หก
うーん、この辺りにたた。
หกผมลงรอบนึงเนี่ยได้มา ห้าสิบ ไหนมาดูซิว่า เอ่อ ร้านค้าทำอะไรได้บ้าง ถ้าสมมุติว่าผมลงหนึ่งรอบผมได้ ห้าสิบ Guide of Resistance อันนี้มันจะราคา สี่ ราคา สี่ หน่วยต่อ หนึ่ง ชิ้น แลกได้สูงสุด สิบสอง ก็เอา สิบสอง คูณ สี่ เป็น สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด ก็เท่ากับว่าผมจะแลกไอ้หนังสือเนี่ย เกรดสีฟ้า เรียกฟ้าแล้วกันนะ ไม่ ไม่ดูสี ไม่ดูสีสมุดนะครับ ดู ดูพื้นหลัง อ่า ผมจะแลกสมุดพรสวรรค์เกรดสีฟ้าได้ทั้งหมด สิบสอง เล่ม โดยใช้ อ่า Original Resin สี่สิบ สิบสอง เล่ม ถ้าสมมุติว่าเราจะคราฟเป็นเกรดสีม่วง ก็มาดู อ่า มันต้องใช้เกรดสีฟ้า สาม ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าการที่เราเสีย Original Resin สี่สิบ มันจะได้สีฟ้า สิบสอง หรือ หรือ หรือเกรดสีม่วง อ่า สี่เล่ม ทีนี้มาดูว่า คุ้มไม่คุ้มดูยังไง ผมจะพาคุณไปทดสอบลงดัน หุบเขาแห่งการลืมเลือน ดันเจี้ยนแห่งการพัฒนา แท่นบูชาเยือกแข็ง ในระดับสูงสุดก็คือระดับนี้ เป็นระดับของโลกที่หกขึ้นไป ถึงจะลงได้ มีโอกาสได้ทั้งสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีม่วง และแน่นอนว่าตอนผมกดรับเนี่ย ผมจะกดรับด้วย Condensed Resin Condensed Resin เนี่ย จะทำให้ผมรับได้ของ รับของได้สองเท่า แต่มันจะเสีย สี่สิบ Original Resin ในการคราฟ เพื่อให้คุณดูว่า ถ้าผมเสีย สี่สิบ Original Resin ในการลงดันปกติเนี่ย ผมจะได้กลับมาเท่าไหร่ รอบที่หนึ่ง ผมใช้ Condense Claim นะครับ อ่า แล้วดูของที่ออกมานะ โอเค มี ม่วงสอง นะครับ แล้วก็ เขียวสี่ ฟ้าสองนะครับ ม่วง ฟ้า เขียว เขียวสี่ ฟ้าสอง ม่วงสอง อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบสองกันครับ อันนี้ครั้งที่สองครับ เอาละก็จะได้ ฟ้าสี่ แล้วก็ เป็นเขียวสี่นะครับเขียวสี่ฟ้าสี่ หมดแล้วเนี่ย กลับเมืองไปคุยกันต่อนะครับ จะเห็นว่าพื้นฐานการ drop ของ ใน ในการที่เราไปฟาร์มพรสวรรค์เนี่ย ถ้าเราใช้ Condense นะ มันจะได้มารอบละแปดเล่ม รอบละแปดเล่มเนี่ยโดยที่บางทีมันก็อาจจะได้มากกว่านั้นนะรอบละเก้ารอบละสิบก็เป็นไปได้แล้วแต่แล้วแต่ว่าคุณจะโชคดีแค่ไหน นะครับดวงนั่นแหละ เอ่อ แล้วโอกาส drop สีม่วงอ่ะมีแค่ไหนน้อยมากๆนะครับจากประสบการณ์ลงของผมโอกาส drop สีม่วงมีบ้างแต่น้อยส่วนใหญ่พื้นฐานถ้าคุณเสียสี่สิบคุณจะได้ฟ้าสี่ม่วงสี่ นะครับฟ้าสี่ม่วงสี่ถ้าตีเป็นฟ้าอย่างเดียวก็ได้ฟ้าห้า อืม ถ้าตีว่าถ้าจะเอาเล่มม่วงเลยก็จะเป็นอ่าม่วงหนึ่ง นะครับ หรืออาจจะม่วงสองก็ได้อะตีกลมๆว่าคุณจะได้ม่วงสองอ่ะอืมประมาณนั้น เนี่ยนี่คือค่าเฉลี่ยเต็มที่คือลงรอบหนึ่งคุณได้สมุดม่วงไม่เกินสองเล่ม เต็มที่ก็สอง เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับแต่ว่าถ้าคุณเอามาลงกับกิจกรรมเนี้ย คุณจะได้รอบหนึ่งอ่ะม่วงสี่นะครับต่อรอบม่วงสี่ถ้าใครที่เป็น ถ้าใครที่เป็นโลกโลกห้าก็ได้รอบละสี่สิบสี่ก็ได้ม่วงสามม่วงสามก็คุ้มอยู่ดีครับ อ่าแต่ผมไม่แน่ใจว่าโลกอ่าโลกสามโลกสองเขามันขนาดไหนนะแต่ผมว่าโดยรวมมันโอเคอ่ะมันคุ้ม ถ้ามันคุ้มขนาดนั้นแล้ว ถามว่าแลกหมดไหม เป็นผมผมก็จะแลกให้หมดนะครับ เนี่ยพวกกำลังค้ากิจกรรมตัวเนี้ย ถ้าใครมองว่าเปลืองอ่าถ้าใครมองว่าเปลืองนะคุณก็แลกเฉพาะที่คุณตัวที่คุณมีที่คุณอยากอัพก็ได้ อ่าอย่างเช่นพวกฟรีดอมอย่างเงี้ยที่ใช้กันบ่อยๆนะครับบัลลาดก็ใช้บ่อย หรือว่าบางคนที่ไปใช้ตัวละครของหลี่เย่ก็ใช้พวกพวกอันนี้เยอะ นะครับก็แลกๆไปแต่ผมมองว่ายังไงก็ต้องได้ใช้ทุกตัวอยู่แล้วล่ะ ถ้าเราชอบปั้นตัวละครนะครับ ก็จะ ก็คงแลกหมดนะครับส่วนอันนี้ อันนี้ เอ่อเสียสี่สิบ Original Resin แล้วคุณได้ ได้อันนี้ห้าสิบก้อน โหมันก็โอเคเหมือนกันนะ <laughs> เผลอๆผมจะแลกจะหมดนะครับหมดทุกอย่างเลย อืม ก็ประมาณนี้แหละครับส่วนพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์เนี่ย อัพกับไม่อัพนะครับมันต่างกันเยอะผมจะให้ดูตัวนี้ ตอนนี้โจมตีปกติตัวนี้ เนี่ยค่าสถานะจะเป็นเนี่ย ขั้นหนึ่งอันนี้เลเวลสองใช่ไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามันก็ห้าสิบหกสิบนะครับแต่ถ้าเป็น เอ่อเป็นพวกเลเวลเจ็ดมันก็จะขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ นั้นถ้าเกิดว่าใครอยากให้ตัวละครตัวเองแรงๆอ่ะนอกจากคุณจะอัพพวกพวกนี้แล้วนะครับคุณต้องอัพพวกนี้ด้วย เห็นไหมว่าเนี่ย ความเสียหาย ขึ้นทีเยอะนะครับยิ่งพวกไม้ตายเนี่ยขึ้นที สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันเป็น มันเป็นค่าพลังโจมตีที่แบบขึ้นแล้วแบบเห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวเลขเปลี่ยนไปมหาศาลมาก ดังนั้นนอกจากอัพตัวละครอัพอาวุธอัพ artifact ก็ต้องมีส่วนของพรสวรรค์ด้วย นะครับ ที่ทำให้ตัวละครเราสุดจริงในทุกๆทาง ถ้างั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง